ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีราชสีห์ตัวใหญ่ นอนหลับสบายอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ กิ่งไม้ใบไม้ช่วยบังแสงแดดให้ ราชสีห์หลับฝันหวานถึงอาหารมื้อเย็นแสนอร่อย ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเล็กๆดังขึ้น จี๊ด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  ราชสีห์รู้สึกรำคาญจึงลืมตาขึ้นมามอง ก็พบว่ามีหนูตัวน้อยกำลังวิ่งเล่นซุกซนอยู่บนตัวของมัน เจ้าหนู เจ้ากล้าดียังไงถึงมาวิ่งเล่นบนตัวข้า ราชสีห์คำรามด้วยเสียงดัง หนูตกใจรีบกระโดดลงจากตัวราชสีห์แทบไม่ทัน เคข้าขอโทษท่านราชสีห์ข้าไม่ได้ตั้งใจ หนูตัวน้อยพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ข้าแค่คิดว่าท่านเป็นภูเขา ข้าก็เลย ราชสีห์มองหนูตัวน้อยอย่างโกรธเคือง เจ้าหนูตัวเล็กอย่างเจ้ามีประโยชน์อะไร ข้าจะกินเจ้าเสียเดี๋ยวนี้ หนูตกใจ กลัวจนตัวสั่น ท่านราชสีห์โปรดอย่ากินข้าเลย ข้าตัวเล็กนิดเดียว กินไปก็ไม่อิ่มหรอก แต่ถ้าท่านไว้ชีวิตข้า วันหนึ่งข้าอาจจะตอบแทนบุญคุณท่านก็ได้ ราชสีห์หัวเราะเสียงดัง ฮ่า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  เจ้าหนูตัวเล็กอย่างเจ้าจะมาช่วยอะไรข้าได้ ข้าเป็นถึงราชาแห่งสัตว์ป่า แต่เอาเถอะ ข้าอารมณ์ดี ข้าจะปล่อยเจ้าไป ราชสีห์ปล่อยหนูไป หนูรีบวิ่งหนีเข้าโพรงไม้อย่างรวดเร็ว หลายวันผ่านไป ราชสีห์เดินเล่นอยู่ในป่าอย่างสบายอารมณ์ แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น ราชสีห์พลาดท่าติดกับดักของนายพราน ฮ่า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  ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าออกไปจากที่นี่ที ราชสีห์ร้องครวญคราง พยายามดิ้นให้หลุดจากบ่วง แต่ก็ไม่เป็นผล หนูตัวน้อยได้ยินเสียงร้องของราชสีห์จึงรีบวิ่งออกมาดู เมื่อเห็นว่าราชสีห์ติดกับดัก หนูไม่รีรอ รีบวิ่งเข้าไปใกล้ๆ แล้วใช้ฟันเล็กๆของมัน กัดแทะเชือกที่รัดราชสีห์อย่างรวดเร็ว ท่านราชสีห์อย่าขยับตัวนะ ข้าจะช่วยท่านเอง หนูพูด ไม่นานนัก เชือกก็ขาด ราชสีห์เป็นอิสระ เจ้าหนู เจ้าช่วยข้าไว้ได้ยังไง ราชสีห์พูดด้วยความประหลาดใจ ข้าบอกท่านแล้วว่าวันหนึ่งข้าจะตอบแทนบุญคุณท่าน หนูตอบ ถึงข้าจะเป็นแค่หนูตัวเล็กๆ แต่ข้าก็ช่วยท่านได้ ราชสีห์มองหนูด้วยความรู้สึกขอบคุณ ข้าขอโทษที่เคยดูถูกเจ้า ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะช่วยข้าได้ ขอบคุณมากนะเจ้าหนู ตั้งแต่นั้นมา ราชสีห์กับหนูก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ราชสีห์ไม่เคยดูถูกใครอีกเลย เพราะมันรู้แล้วว่าทุกคนต่างก็มีคุณค่าในตัวเอง และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันคือสิ่งสำคัญที่สุด